สวัสดีครับ พบกับผมวินเชอร์ วันนี้จะพูดถึงเรื่องของพระเถระนะครับ พระเถระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ในทางภาคเหนือนั้น คนส่วนใหญ่ก็จะรู้จักครูบาศรีวิชัยตนบุญแห่งล้านนา หลวงปู่แหวนสุจินโนวัดดอยแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่ หรือครูบาบุญชุ่มญาณสังวโร ซึ่งในปัจจุบันนี้ก็มีผู้คนยกย่องศรัทธารู้จักกันทั่วประเทศจากเหตุการณ์ถ้ำขุนนางนางนอน จังหวัดเชียงราย และเมื่อย้อนเวลากลับไปสักนิดหนึ่ง คนทั้งหลายก็จะรู้จักหลวงพ่อเกษมเขมโกแห่งสุสานใจรักจังหวัดลำปาง ซึ่งท่านเป็นพระเถระที่มีชื่อเสียงขจรกระจายไปทั่วทุกสารทิศ แต่ในจังหวัดลำปางนี้ยังมีพระเถระอีกรูปหนึ่ง ซึ่งเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เป็นที่ศรัทธาของชาวจังหวัดลำปางและจังหวัดใกล้เคียงเป็นอย่างมาก วันนี้ขออาราธนากล่าวถึง ครูบาเจ้าคำปันปภากโร แห่งวัดนาแส่ง ตำบลนาแส่ง อำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางครับ ยกมือพนม คารพก้มกราบ นมัสการ ครูบาคำปัน ลูกศิษย์ลูกหา ศรัทธายึดมั่น ครูบาคำปัน ท่านดีแท้เอ่ย พระครูรัตนประภากร หรือหลวงพ่อคำปัน ปภากโร ท่านเกิดเมื่อวันที่ 19 มิถุนายน พ.ศ. 2467 ตรงกับวันพฤหัสแรม 3 ค่ำเดือน 7 โยมบิดาชื่ออินถา โยมมารดาชื่อจันแก้ว นามสกุลจันทไทย ท่านมีพี่น้อง 5 คน และมีผู้ชายคนเดียวคือตัวของหลวงพ่อคำปันเอง ซึ่งท่านเป็นพี่ชายคนโตของครอบครัวนั่นเอง เมื่อเติบโตขึ้น ท่านก็ได้รับการศึกษา โดยจบการศึกษาระดับประถมการศึกษาปีที่ 4 แต่นั่นก็เพียงพอแล้วที่ทำให้ปัญญาญาณของท่านกล้าแกร่งยิ่งขึ้น ท่านมีความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาตั้งแต่เล็กแต่น้อย จนท่านได้บวชเณรอยู่ประมาณ 5-6 ปี เมื่อท่านย่างกล้าวเข้ามายังพระกาสาวพัสแล้ว ท่านก็ตั้งใจศึกษาเสริมต่อในด้านธรรมะให้สูงยิ่งขึ้นไป และศึกษาหนักในเรื่องของภาษาบาลีจนสอบได้นักธรรมชั้นโท ซึ่งในสมัยก่อน กว่าจะได้นักธรรมชั้นโทนั้นเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลย ต้องเป็นผู้รู้และศึกษาอย่างจริงจังเท่านั้น ส่วนในเรื่องการทำวัดสวดมนต์ทำศาสนกิจต่างๆ ก็มีความชำนิชำนาญเป็นอย่างยิ่ง อีกทั้งการเทศธรรมของท่านก็มีความปราดเปรื่องฉะฉาน ผู้ศรัทธาจึงพากันกล่าวขานถึงท่านเป็นวงกว้างออกไป และเมื่อหลวงพ่อคำปันท่านอายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ อันเป็นอายุกำหนดในการบวชพระ คือจะบวชพระได้เนี่ยต้องอายุ 20 ปีขึ้นไปเท่านั้นตามศาสนาและประเพณีทั่วไป ท่านอุปสมบทเป็นพระภิกษุเมื่อปีพ.ศ. 2487 โดยมีพระครูคติยวัดสองแควเป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูอุดมวัดป่าแขเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระแสงวัดสองแควเป็นอนุสาวนาจารย์ ได้ฉายาว่า ปภากโร แปลว่า ผู้มีแสงสว่างไสว เปรียบดังแสงแห่งพระธรรมที่มีความสว่างไสวเป็นที่สุด เมื่อท่านอุปสมบทแล้ว ท่านได้ศึกษาพระปริยัติธรรมกับพระครูคติยะวัดสองแคว ซึ่งเป็นเจ้าคณะอำเภอ จนมีความรู้แตกฉานทางด้านธรรม จากนั้นจึงหันไปศึกษาวิปัสสนาธุระจากพระอุปัชฌาย์ และเพื่อที่ได้อริยทรัพย์อันประเสริฐเลิศล้ำ ท่านจึงเฝ้ามันอบรมกายจิต เพื่อบรรเทากิเลสที่รุมล้อมภายในกายจิต จนท่านมีปัญญาที่กล้าแกร่ง เห็นแจ้งในอริยมรรคมีองค์แปด ขัดเกลากิเลสตัณหาเห็นทุกข์ในโลกียโลก ในด้านการพัฒนา ท่านได้พัฒนาบูรณะวัดนาแส่ง ซึ่งเป็นวัดที่ท่านอาศัยอยู่ ท่านเป็นผู้นำในการทำการกุศลต่างๆ และไม่ว่าท่านจะทำการกุศลอันใดก็ตาม ก็จะมีชาวบ้านชาวศรัทธาสาธุชน มาคอยช่วยเหลือสนับสนุนสามัคคีกันอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นงานบุญแปดเป็น งานบุญบั้งไฟ หรืองานพุทธาภิเษกต่างๆ เทศกาลงานบุญต่างๆก็เช่นกัน ท่านจะช่วยชาวบ้านในการทำพิธีกรรมทางศาสนา เช่น สวดมนต์ปลุกเสกเพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้ผู้ศรัทธา และเพื่อความเป็นสิริมงคลโดยทั่วหน้ากัน อีกทั้ง ท่านยังเป็นผู้เมตตาต่อประชาชนผู้ทุกข์ยากต่างๆมากมาย กล่าวคือ หลวงพ่อจะนำปัจจัยและสิ่งของไปช่วยเหลือประชาชนผู้ตกทุกข์ได้ยาก รวมถึงช่วยนักเรียนสถาบันการศึกษาและกลุ่มต่างๆ พร้อมทั้งอำนวยประโยชน์ให้พุทธศาสนิกชนที่เคารพเลื่อมใส ในด้านคำสอนของท่าน ท่านจะคอยสอนให้ทำบุญ ละทางอันเป็นบาป ทำจิตใจให้บริสุทธิ์อยู่เสมอๆ ด้านจริยวัตรความประพฤติของท่านนั้น ท่านเป็นผู้ที่มีความอ่อนน้อม ดูมีเมตตากรุณา เป็นพระสงฆ์ผู้มีศีลาจารวัตร บริสุทธิ์ผุดผ่อง ราศีเจิดจ้าสว่างไสว มองท่านคราวใดก็สบายใจ ดวงตาเหมือนเด็กน้อย ไร้กิเลส1,500ตัณหา108แสดงความบริสุทธิ์ผุดผ่องในร่มกาสาวพัส จะหาพระเถระแบบนี้ในปัจจุบันนี้ก็ไม่ใช่ง่ายๆเลย ด้านวัตถุมงคลและของศักดิ์สิทธิ์ หลวงพ่อคำปันท่านได้ทำการปลุกเสกพระเครื่องและวัตถุมงคลต่างๆ ซึ่งก็มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมาก อย่างเรื่องราวของผู้ใหญ่บ้านประยูรเพิ่มพูน เป็นศิษย์คนหนึ่งของท่าน แขวนเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อคำปันในคอเพียงเหรียญเดียว เดินกลับบ้านประมาณทุ่มหนึ่ง ผ่านหน้าวัดนาแส่ง พอพ้นเสาไฟฟ้าหน้าวัดมาไม่ไกล ก็มีกลุ่มคนร้าย 3-4 คนดักอยู่ พอเห็นผู้ใหญ่ประยูรเดินมาถึงเท่านั้นแหละ ก็กระหน่ำยิงด้วยปืน M16 เสียงดังสนั่นหวั่นไหว ชาวบ้านและคนในวัดตื่นตระหนกตกใจกันไปทั้งตำบล ร่างของผู้ใหญ่ประยูรกระเด็นไปนอนอยู่ข้างถนน และคนร้ายก็กระหน่ำยิงจนหนำใจ แล้วก็หลบหนีไป สิ้นเสียงปืนชาวบ้านก็ออกมาดูเพื่อเก็บศพผู้ใหญ่ประยูร แต่ก็ปรากฏว่าผู้ใหญ่ประยูรไม่เป็นอะไร กระสุนโดนแขนจนช้ำเป็นรอย3 นัด แขนหักไม่มีเลือด ชาวบ้านช่วยกันนับปลอกกระสุนในที่เกิดเหตุ นับได้36 นัด หลังจากเหตุการณ์นี้แล้ว เหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อคำปันก็เป็นที่หวงแหนของชาวนาแสง เพราะเหตุการณ์ที่เห็นมากับตาของทุกคน นอกจากเหรียญรุ่นแรกแล้ว พระผงรูปเหมือนของหลวงพ่อก็มีประสบการณ์ไม่แพ้กัน เพราะวัตถุมงคลทุกรุ่นของหลวงพ่อคำปันล้วนมีพุทธคุณดีทั้งสิ้น วัดแม่ไห่ซึ่งอยู่ใกล้ๆวัดนาแสง เคยขออนุญาตหลวงพ่อคำปันสร้างพระขึ้น เป็นพระเครื่องรูปเหมือนเนื้อผงหลวงพ่อคำปันและพระผงนางพญา ปีพ.ศ. 2541 เพื่อให้คนทำบุญสร้างวัดแม่ไห่ ต่อมาปีพ.ศ. 2551 ได้สร้างพระนางพญาเนื้อตะกั่ว ด้านหลังจานยัน อีกพิมพ์หนึ่ง พระเครื่องดังกล่าวหลวงพ่อคำปันปลุกเสกมาให้อย่างดี และมีให้คนทำบุญเช่าพระที่วัดแม่ไห่ จนถึงเมื่อวันที่ 13 มิถุนายน พ.ศ. 2551 เกิดเหตุไฟไหม้กุฏิพระ ซึ่งเก็บพระเครื่องดังกล่าวที่วัดแม่ไห่ ชาวบ้านช่วยกันดับไฟไม่ทัน ไฟไหม้หมดทั้งหลัง หลังจากไฟดับ ชาวบ้านก็ได้พบกับความประหลาดใจ เพราะในกองเถ้าถ่าน มีภาพหลวงพ่อคำปันไม่ไหม้ไฟ อยู่ในกองเถ้าถ่านพร้อมด้วยพระพิมพ์สี่เหลี่ยม เนื้อผงรูปเหมือนหลวงพ่อ และพระผงนางพญา ตลอดจนพระนางพญาเนื้อตะกั่ว ทั้งหมดคลุกอยู่กองเถ้าถ่าน แต่ไม่มีพระเครื่ององค์ไหนไหม้ไฟเลย แม้แต่องค์เดียว ชาวบ้านจึงแตกตื่นขอเช่าพระเครื่องดังกล่าวไปจนหมด หลวงพ่อคำปันท่านปฏิบัติศาสนกิจ เป็นร่มโพร่มไทรให้ศิษยานุศิษย์และ ศรัทธาสาธุชนอย่างยาวนาน ในที่สุด ดังคำสอนพระพุทธเจ้าท่านบอกว่า ทุกอย่างมีเกิดก็ต้องมีดับ หลวงพ่อคำปันปภากโรก็ได้มรณภาพอย่างสงบ ด้วยสาเหตุจากโรคส่วนตัวของท่าน ในเวลาเช้ามืดของวันที่ 5 พฤษภาคม พ.ศ. 2553 สิริอายุรวม 85 ปี 65 พรรษา สร้างความเศร้าโศกเสียใจต่อศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อคำปัน ตลอดศรัทธาสาธุชนเป็นอย่างมาก ก่อนจะพากันหลั่งไหลกราบไหว้และรดน้ำศพอย่างเนืองแน่นที่วัดนาแส่ง ทั้งนี้ชาวบ้านได้ช่วยกันตกแต่งและเตรียมสถานที่ด้วยการนำผ้าขาวดำ รวมทั้งดอกไม้ ตั้งแต่บันไดตลอดจนภายในหอฉัน เนื่องจากในช่วงเวลา 16 นาฬิกาหรือ 4 โมง นายสามารถลอยฟ้า รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง และหัวหน้าราชการของจังหวัดลำปาง จะได้เดินทางมาประกอบพิธีรดน้ำศพ ก่อนที่จะนำบรรจุลงในโลงแก้ว ซึ่งทางญาติโยม ได้มีการสั่งทำโลงแก้วชนิดพิเศษติดแอร์เพื่อนำศพของครูบาคำปัน ใส่โลงแก้ว เพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป และให้ประชาชนเห็นสรีระของครูบาคำปันซึ่งอยู่ ในสภาพเหมือนยังมีชีวิตอยู่อย่างชัดเจน พิธีฌาปนกิจของท่านจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ มีศรัทธาสาธุชนมาร่วมงานวันฌาปนกิจหลายร้อยคน จนแน่นล้นออกนอกวัด เต็มถนนหนทางการจราจร โฆษกได้ประกาศว่า เกิดมายังไม่เคยเห็นงานศพของใคร มีคนมาเยอะมากมายขนาดนี้มาก่อนเลย แสดงให้เห็นถึงความศรัทธาของชาวจังหวัดลำปาง และศิษยานุศิษย์ที่มีต่อหลวงพ่อคำปันว่ามากมายขนาดไหน เมื่อทำการประชุมเพลิงสรีระท่านเสร็จ ได้มีการจุดโคมประทีปขึ้นเต็มท้องฟ้า โคมประทีปนับร้อยนับพันลอยสู่นภาอากาศอย่างสวยงาม ถือเป็นการส่งดวงจิตหลวงพ่อคำปัน ปภากโรเป็นครั้งสุดท้าย เพื่อเข้าสู่แดนสวรรค์นิพพาน ครับ นั่นก็คือเรื่องราวของหลวงพ่อคำปัน ปภากโรวัดนาแส่ง ตำบลนาแส่ง อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปางนะครับ ซึ่งท่านก็ถือว่าเป็นพระอริยสงฆ์อีกรูปหนึ่งของประเทศไทยนะครับ ที่น่าเคารพกราบไหว้นะครับ ถ้าหากใครมีโอกาสมาเยือนจังหวัดลำปางก็ขอเชิญชวนให้แวะมาที่วัดนาแส่งนะครับ ถ้าท่านผ่านวัดพระธาตุลำปางหลวงลัดเลาะมาเรื่อยๆตามหมู่บ้านมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะมาตรงมาเรื่อยๆก็จะเป็นวัดพระธาตุจอมปิงครับ มันเป็นวัดที่มีพระธาตุกลับหัวครับ เหมือนพระธาตุลำปางหลวงอะครับแวะชมก่อนก็ได้ครับ มีสิ่งสวยงามหรือว่าสิ่งที่น่าเคารพบูชาหลายอย่างแวะก่อนจะไปวัดนาแสงก็แวะวัดพระธาตุจอมปิงก่อนครับ แล้วก็ขับรถมาเรื่อยๆก็จะเจอวัดจอมปิงลุ่มครับ ชื่อคล้ายวัดพระธาตุจอมปิงนะครับ แต่ว่าวัดจอมปิงลุ่มเนี่ยจะไม่มีองค์พระธาตุครับ วัดจะตั้งอยู่ริมแม่น้ำวังนะฮะแล้วก็ขับรถข้ามสะพานแม่น้ำวังไปอีก แล้วก็จะมีวัดนาแสงอยู่เบื้องหน้าของท่านนะครับ บรรยากาศภายในวัดก็เงียบสงัดดีครับ เหมาะกับการบำเพ็ญเพียรภาวนาครับ แล้วก็ท่านจะเห็นรูปเคารพเหมือนองค์จริงของหลวงพ่อคำปัน ปภากโร ตั้งอยู่ศาลาหน้าวัดนาแสงนั่นเองครับ ครับ นั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ